จำไว้นะ ถ้าเดินป่าแล้วเจอบ้านกลางป่า อย่าเข้าไปเด็ดขาด ไม่ว่าฝนจะตก หิวจะตาย หรือต้องนอนกลางป่า ก็ห้ามเข้าไป คำเตือนของกรผู้นำทางท้องถิ่นวัย สามสิบ ปี ยังสะท้อนอยู่ในหัวของเกต ตากล้องสาวหน้าคมวัย ยี่สิบห้า ปี ขณะพวกเขาเดินลึกเข้าสู่เขาหลวงในภารกิจถ่ายทำสารคดีธรรมชาติ ทีมนักถ่ายสารคดีของรายการดังชื่อหนึ่ง จำนวนหกคน พร้อมเจ้าหน้าที่อีกสองคน เดินเท้าลึกเข้าป่ามาเกือบสามวัน เส้นทางลาดชันและเต็มไปด้วยโขดหิน ลำห้วย และต้นไม้ยักษ์ ความเหนื่อยอ่อนเริ่มกัดกินสมาธิของพวกเขา โดยเฉพาะเกต ที่เริ่มได้ยินเสียงประหลาดดังแว่วมาในสายลม
มาทางนี้สิ มานี่ เดินมาทางนี้
เสียงแผ่วเบาเหมือนเสียงผู้หญิงกระซิบและกลับเป็นคนเดียวที่ได้ยิน ตอนเย็นวันนั้น ท้องฟ้าครึ้มจัดลมแรง และอากาศเย็นผิดปกติ แม้จะยังไม่เข้าหน้าหนาว กรบอกว่าให้ทุกคนเร่งกางเต็นท์ แต่เกตกลับเดินหลงและแยกออกจากกลุ่มไปทางหนึ่ง จนกระทั่งเธอเห็นบ้านไม้หลังหนึ่งตั้งอยู่กลางป่าทึบ ตัวบ้านยกสูง ทรงโบราณหลังคามุงจาก บานประตูไม่มีลวดลายแปลกตา ทั้งหมดไม่มีในแผนที่ ไม่มีเสียงนก ไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้ไหว ทั้งที่ลมยังพัดแรง และเธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดผ้าไทยสีซีดยืนอยู่หน้าประตูบ้านกวักมือเรียกเธอช้าๆ กรและทีมงานสามคนตามหาเกตจนค่ำ ก่อนจะเจอเธอยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านไม้กลางป่า
ผู้หญิงเจ้าของบ้าน ใจดีมากค่ะ เธอให้ฉันเข้ามาหลบฝนข้างในมีเสื่อด้วย
ไม่มีใครเห็นผู้หญิงคนนั้น ไม่มีฝน และไม่มีรอยฝนตกบนพื้นสักหนึ่งหยด แต่เกตกลับตัวเปียกชื้นเหมือนเดินฝ่าพายุมา พวกเขาจำใจเข้าไปหลบค้างคืน เพราะเริ่มมืดและหาทางกลับบ้านไม่ทัน ตัวบ้านสะอาดผิดธรรมชาติ มีกลิ่นธูปลอยจางๆ และฝุ่นไม่มีแม้แต่น้อย คืนนั้น กล้องอินฟราเรดที่ติดไว้บริเวณหัวนอนของเกตจับภาพบางสิ่ง เงาลางๆ คล้ายผู้หญิงผมยาวใส่ผ้าซิ่นกำลังนั่งอยู่ข้างเธอ และคอยลูบผมของเกตแบบแผ่วเบา ทีมงานได้ยินเสียงบางอย่างในห้องกลางบ้าน เสียงสวดกระซิบเป็นจังหวะต่ำๆ เหมือนสวดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ทุกคนคิดว่าอาจเป็นเสียงลมหรือเสียงสัตว์ป่า แต่กรเริ่มหน้าซีด เพราะเขารู้ว่านี่ไม่ใช่เสียงธรรมดา นี่คือเสียงของพิธีเรียกศพ รุ่งเช้า หน้าต่างไม้และผนังบ้านที่เคยเรียบธรรมดากลับมีลวดลายแกะสลักใหม่เพิ่ม เป็นภาพคนโดนมัดโดนห้อยหัว คนใส่ผ้าโบราณ หน้าตาเจ็บปวดราวกับถูกสาป ทุกคนรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่บ้านธรรมดา ก่อนพูดชื่อบ้านที่คนทุกคนไม่อยากได้ยิน นี่ นี่มันบ้านผีกลางป่านี่ ตำนานบ้านกลางป่าที่ถูกสร้างโดยพวกพรานผีโบราณ ใช้เป็นสถานที่ทำพิธี เรียกผี เรียกศพ คุมผี หรือบูชายัญ วิญญาณเร่ร่อน บ้านพวกนี้จะโผล่มาเฉพาะกับคนที่มีจิตบาง และต้องการบางอย่างจากผู้มาเยือน พวกเขาตัดสินใจจะออกจากป่า แต่ทุกเส้นทางที่เดิน วนกลับมาบ้านหลังเดิม แม้จะเดินย้อนรอยตาม จี พี เอส หรือหลักหมุดทางเดินป่าที่กรปักไว้ แต่ต้นไม้ก็เปลี่ยนรูปเส้นทางเดิมหายไป เหมือนป่ากำลังขังพวกเขาไว้ ยิ่งนาน เสียงสวดมนต์แปลกๆ เริ่มชัดเจนขึ้น และทุกคืนจะมีเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ลอยอยู่รอบเต็นท์เหมือนเด็กผู้หญิงกำลังเล่นซ่อนหา กลางดึกคืนหนึ่ง เกตหายตัวไปจากเต็นท์ พวกเขาตามหาอย่างบ้าคลั่ง ก่อนจะพบว่ากล้องวงจรปิดจับภาพเธอเดินลงไปใต้ถุนบ้าน ที่ปกติไม่มีทางลงใดๆ และพื้นบ้านก็เรียบสนิท กรพยายามเรียกชื่อเกตแต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะและเสียงผู้หญิงแก่ๆกระซิบว่า
เกตเป็นของบ้านนี้แล้ว
พวกเขาสี่คนที่เหลือ เริ่มเสียขวัญและหนึ่งในนั้นคือบอย ล้มป่วยกระทันหันตัวร้อนจัดเห็นภาพหลอนมีแผลผุดขึ้นบนร่างกายเหมือนโซ่ตรวน พอตอนเย็น ประตูบ้านเปิดเองทั้งที่ไม่มีลม และเกตก็เดินออกมา แต่เธอไม่ใช่เกตอีกต่อไปแล้ว ดวงตาไร้แววผิวซีดและเมื่อเธอยิ้มก็มีเลือดไหลออกจากปาก
ขอบคุณที่พากันมาบ้านนี้เหงาเหลือเกิน
กรตัดสินใจจะเผาบ้านหลังนั้น พร้อมกับอีกสองคนที่เหลือ บอยเสียชีวิตในคืนนั้น โดยมีรอยเชือกรัดคอ โดยไม่ทราบสาเหตุ ก่อนจุดไฟ เขาวางเหรียญพ่อแก่ที่ได้จากหลวงปู่ลงหน้าประตู และสวดบทแผ่เมตตาให้เจ้าของบ้าน เปลวไฟลุกไหม้รุนแรงและไม่มีควันไม่มีเสียงปะทุ ในขณะที่ไฟไหม้โหมกระหน่ำ ร่างของผู้หญิงในชุดโบราณค่อยๆเดินออกมาจากเปลวไฟ ยิ้มให้ก่อนน้ำตาไหลอาบแก้ม
ขอบใจนะ ที่ให้ข้าหลุดพ้น แต่เจ้ารู้ไหม บ้านนี้ต้องมีผู้เฝ้าเสมอ
หลังจากนั้นสติของกรดับวูบและเขาฟื้นอีกครั้ง ที่สถานีตำรวจเขาหลวง พร้อมเพื่อนอีกคน ไม่มีใครรู้ว่าเขารอดมาได้ยังไง แต่ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าเขาหลวงลึกขนาดนั้นอีกเลย และทุกๆวันโกน หากยืนฟังเงียบๆตรงแนวต้นไม้ชายเขา จะมีเสียงกระซิบว่า
มาทางนี้สิ มานี่ มาที่นี่ บ้านเรายังรอเธออยู่